สวัสดีค่ะ สาวอุดรอาศัยในฝรั่งเศสมาแล้วค่ะ มื้อนี้สิพาเข้าครัวนะคะ เพราะว่าเด็กๆปิดเรียนจ้า มื้อนี้เราก็สิได้เมนูเป็นไข่ดาว แล้วก็สิเฮ็ดผัดกะเพราให้เด็กๆนะจ้ากะเพราบ่ใส่พริกจ้า มาเบิ่งกันเลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดหยังแหน่ ตอนนี้กำลังทอดหมูนะจ๊ะ ผัดหมู ใส่หัวหอม ใส่ถั่ว ใส่แครอท ใส่ใบกะเพรานะจ๊ะ เพราะว่าบ่มีพริก บ่ได้ใส่พริกนะจ๊ะ นี่จ้า ของเราคือหน้าตาเป็นจั่งซี้ มาจ้า มาต่อกันเลย มีพี่ๆหลายคนที่ถามกันเข้ามาว่า สาวอุดร เป็นหยังเวลาออกข้างนอกคือบ่ยิ้มบ่แย้มติ สาวอุดรก็ได้อธิบายไปแล้วคลิปหนึ่ง ยังมีมาถามอีกว่า เป็นหยังคือหน้าบูด คือบ่ยิ้ม เพราะว่าอยู่นี่สังคมเพิ่นเป็นโลกส่วนตัว ถ้าเพิ่นบ่รู้จักเราหรือว่าอิหยังบ่ได้สนิทกันกับเรา เพิ่นสิบ่ยิ้มบ่นั่นบ่ทักทายกันนะจ๊ะ คือเวลาสาวอุดรไปไสนี่ สาวอุดรสิบ่ค่อยยิ้มบ่ค่อยทักทายคน เพราะว่าสาวอุดรบ่ได้รู้จักหรือบ่ได้สนิทกันนะจ๊ะ บ่แม่นว่าสาวอุดรบ่อยากยิ้มบ่อยากทักทายดอก มันบ่คือจั่งอยู่บ้านเรา บ่คือจั่งอยู่เมืองไทยเด้อจ้ะ พอสิได้ไปไสมาไสก็สิฮ้องใส่กัน กินข้าวแล้วยัง เฮ็ดหยังอยู่ มันบ่แม่นจั่งซั้นเดะ อยู่นี่คือเพิ่นอยู่แบบส่วนตัวเพิ่น เราก็อยู่ส่วนตัวเรา มันจะดีทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะ มันบ่ได้ไปวุ่นวายกัน ทีนี้จบปัญหานี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ จบปัญหาตอบกันตอบกันว่าไปไสมาไสคือบ่ยิ้มแล้วเนาะ สาวอุดรก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อถ้ามัก บัดทีนี้มาต่อกัน สาวอุดรได้กะเพรามาจากไส มาจากร้านเอเชียจ้า กะเพราเป็นกะเพราแช่แข็ง บ่ได้กินดีคือจั่งอยู่เมืองไทยดอก ถ้าบ่หน้าร้อนอีหลีสิบ่มีกะเพราสดให้กินเลยจ้า สิมีแต่กะเพราแช่แข็งแบบนี้จ้า นี่จ้าที่สาวอุดรได้มา ก็สิมาใส่ในผัดกะเพราให้คนน้อยมื้อนี้ กับไข่ดาวนะจ๊ะ คือมื้อนี้เป็นเมนูข้าวไข่ผัดกะเพราหมูสับนะจ๊ะ ไม่ใส่พริกนะจ๊ะ จบประเด็นดราม่าไปแล้ว จบเรื่องกับข้าวไปแล้ว สาวอุดรก็สิบอกว่า ถ้าชอบถ้ามักก็กดไลก์กดแชร์ให้สาวอุดรแหน่เด้อ ให้สาวอุดรได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป คำใดบ่เหมาะสม คำใดที่ขาดตกบกพร่อง สาวอุดรก็มือใหม่ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า